สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
BYD DOLPHIN หรือโลมาน้อย ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ถูกขึ้นสายการผลิตณโรงงาน BYD Auto Thailand จังหวัดระยอง โดยทาง Rewe Automotive พร้อมส่งมอบรถยนต์คันแรก ให้กับลูกค้าชาวไทยได้ ภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา BYD ได้สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกนอกประเทศจีน บนเนื้อที่ 600 ไร่ในสวนอุตสาหกรรม WHA จังหวัดระยอง ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา ภายใต้งบประมาณการลงทุนกว่า 35,000 ล้านบาท รวมทั้งหมด 9 โครงการ ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนรถยนต์และแบตเตอรี่ โดยจะมีกำลังที่ 150,000 คันต่อปี ซึ่งจะเริ่มผลิตรถยนต์ BYD DOLPHIN เป็นรุ่นแรก จากนั้นจะตามมาด้วยรุ่น BYD Atto 3 BYD Seal และ BYD Sealion 6 และสำหรับ BYD DOLPHIN รุ่นประกอบในประเทศไทย จะมีความเปลี่ยนแปลงหลักๆ คือ จะเพิ่มความจุแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นในรุ่น Standard Range จากเดิมจะมีขนาด 44.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มเป็น 50.25 กิโลวัตต์ชั่วโมง รวมถึงได้เพิ่มสีขาวหลังคาดำแบบใหม่สำหรับรุ่น Extended Range ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด และที่สำคัญที่สุดคือ BYD DOLPHIN ยังทำราคาให้ถูกลงด้วยจากรุ่นนำเข้าทั้งคันสูงสุดถึง 150,000 บาท ซึ่งขนาดและมิติตัวรถก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ โดยจะใกล้เคียงกับ MG4 และ Ora Good Cat โดยจะมีความยาวอยู่ที่ 4,150 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 130 มิลลิเมตร ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วหุ้มด้วยยางขนาด 205/50 R17 พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่เพิ่มขึ้นเป็น 1,310 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกรวมถึงงานตกแต่งภายในห้องโดยสาร และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ยังให้มาครบครันเช่นเดิม และไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันและไฟท้ายแบบ LED หน้าจอแสดงผลขนาด 5 นิ้วหน้าจอความบันเทิงแบบสัมผัส ขนาด 12.8 นิ้วปรับหมุนอัจฉริยะ ระบบสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทย กระจกมองหลังปรับแสงได้ ระบบเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศ PM 2.5 คีย์การ์ดแบบพกพา และชุดประยางฉุกเฉินเป็นต้น และในด้านขุมพลังขับเคลื่อนจะมีให้เลือก 2 รุ่นเช่นเคย คือรุ่น Standard Range ที่ขับเคลื่อนล้อคู่หน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่ให้กำลังสูงสุด 94 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่แบบ Cell to Body ที่ความจุ 50.25 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มระยะทางวิ่งจาก 410 กิโลเมตร เป็น 435 กิโลเมตร โดยจะรองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ AC สูงสุด 7 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC สูงสุด 60 กิโลวัตต์ โดยสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 12.3 วินาที ขณะที่รุ่น Extended Range จะขับเคลื่อนล้อคู่หน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ที่มีความจุ 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ AC สูงสุด 7 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC สูงสุด 80 กิโลวัตต์ โดยสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 7 วินาที ระยะทางวิ่งสูงสุด ต่อการชาร์จ 490 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC โดยทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมระบบจ่ายไฟฟ้าสู่อุปกรณ์ภายนอก V2L ส่วนในด้านระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ยังคงใส่มาแน่นแซงหน้ารถจากค่ายญี่ปุ่น เช่นเคย ประกอบไปด้วย ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่ ระบบเตือนก่อนเปิดประตู กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา โดยมีเรดาร์ด้านหน้า 2 จุดด้านหลัง 3 จุด ระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรก ระบบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบเตือนเมื่อมีรถและเบรกอัตโนมัติในจุดอับสายตาขณะถอยหลังเป็นต้น และสิ่งที่ทุกคนต่างให้ความสนใจในรุ่นประกอบไทยของ BYD DOLPHIN ก็คือเรื่องของราคา ว่าจะมีการปรับลดลงไหม และทางค่ายก็ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว โดย Dolphin รุ่น Standard Range จะมีราคาขายอยู่ที่ 569,900 บาท และในรุ่น Extended Range จะมีราคาอยู่ที่ 79,900 บาท โดยมาพร้อมแพ็กเกจ Rewe Care เช่น ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบระยะเวลา 1 ปี การรับประกันตัวรถ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร การรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปีเป็นต้น สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ